สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมกันไมซิก็กลับมาอีกครั้งกับหน้า Fortune Star อีกครั้งและนี่ก็เป็นคลิปที่2นะครับผมที่จะมาเปิดให้ดูกันนะครับว่าจะได้อะไรกันบ้าง หลังจากที่คลิปที่แล้วเราได้ DSR 1 Dreamcatcher ไปแล้วนะครับผม เรามาลองจัดกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรเป็นกระบอกที่2นะครับ โอเคแล้วก็รอนะครับ ดูซิจะได้อะไร ทำไมมันค้าง ไม่ใช่ปุ่มนี้อ๋อ กดผิดเริ่มแล้วครับ เอ้ย เอ้า โอเค ได้ อะไร โอ้ FG 42 Dreamcatcher เอง อันนี้เหมือนจะเป็นข่าวร้ายนะครับผม เพราะว่าตัว FG 42เนี่ย คือเป็นตัวที่โดน nerf โดนปรับความสามารถมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็คือค่อนข้าง ห่วยแตกพอสมควรนะครับผม คือปืนจะดีด แล้วคืออารมณ์เหมือน SA58 พาราครับผม คือยิงแล้วเป้าบานอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ครับหน้าตามัน ซูมกันชัดๆนะ โอเคก็มีเพียงเท่านี้แหละครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าก็จะเป็นคลิป AVA Weapon Delivery ทดสอบปืนตัวนี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ